สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ซุกยู้สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารีวิวหรือว่าเปิดพบพบกับถ้วยกาแฟสด moka pot รุ่น Express 3 Cup ของยี่ห้อ BIALETTI ซึ่งเป็นต้นกำเนิดจากประเทศอิตาลีในการทำถ้วยกาแฟสด moka pot ครับผม พร้อมกับบดด้วยกาแฟด้วย TIMEMOREc2 แล้วปรุงเป็นกาแฟเมนูอเมริกาโน่เย็นสำหรับวันนี้พร้อมแล้วเชิญเลยครับ สำหรับถ้วย moka pot รุ่นนี้นะครับผมสั่งจาก Lazada นะครับจากร้าน MT Champ นะครับทุกท่านก็สามารถไปลองเปิดดูได้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ MT ตัวใหญ่แล้วก็ C ตัวใหญ่แล้วก็แชมป์ตัวเล็กนะครับ มาเลยครับผม วันนี้ผมจะรีวิวการใช้งานนะครับ พร้อมกับทำเมนูอเมริกาโน่เย็นให้ทุกท่านด้วยสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ยากครับผมสำหรับการทำกาแฟทานเองที่บ้านนะครับ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซุกยู้สตูดิโอ by ครูโตโต้ด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจจากการทำคลิปดีๆ และทุกคลิปก็ตั้งใจนะครับ สำหรับกาแฟมือใหม่นะครับก็สามารถดูกันได้เลยนะครับวันนี้ผมจะรีวิวถ้วย moka pot Express 3 ครับยี่ห้อ BIALETTI มาจากอิตาลีนะครับพร้อมกับวิธีชงอเมริกาโน่เย็น แก้ว 16 ออนซ์นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้คนตั้งใจทำคลิปด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ซุกยู้สตูดิโอ by ครูโตโต้ด้วยนะครับผมนี่ครับมาแล้วครับ เปิดกล่องออกมานะครับห่อ bubble มาเป็นอย่างดีเลยครับ นี่ครับในกล่องไม่มีอะไรนะครับ ก่อนที่ผมจะสั่งนะครับผมก็ดูรีวิวจากเจ้าอื่นที่สั่งไปเขาบอกว่าเป็นของแท้นะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับผมก็เลยตัดสินใจสั่งจากร้านนี้นะครับซึ่งก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับยังก็ฝาก กดไลค์กด แชร์กดติดตามแค่นั้นเองนะครับส่วนร้านนี้เป็นร้าน MT Champ นะครับก็ได้ของมาค่อนข้างที่จะโอเคแน่นอนก็กล้าประกาศชื่อร้านให้นะครับก็ช่วยๆโฆษณาให้เขาด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ค่าโฆษณานะครับอ่ะมาเลยครับผมห่อด้วย bubble อย่างดีครับบรรจุภัณฑ์ดีมากเลยครับผม ไม่มีรอยยับยุยี่นะครับนี่ครับกล่องสภาพยังโอเคนะครับดูจาก ลักษณะหน้าตากล่องนะครับ ไม่น่าปลอมครับ น่าจะแท้นะครับส่วนแท้ส่วนปลอมผมก็ดูไม่เป็นนะครับเขาก็บอกให้ดูมีลายปั๊มตูดใต้ตูดถ้วยนะครับก็ลองดูครับว่าเป็นยังไงครับมาครับพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ นี่ครับสำหรับหน้ากล่องครับ ข้างกล่องครับ หลังกล่องครับผม ข้างอีกหนึ่งฝ้าครับ บนกล่องครับ ตูดครับ แกะเลยนะครับผม เปิดมาก็จะเป็นคู่มือนะครับนี่ครับผมบอกรายละเอียดนะครับวิธีใส่กาแฟใส่น้ำ ใบใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ คงไม่อ่านนะครับคงอ่านไม่ได้ เยอะแยะมากเลยนะครับอ่ะให้มันดูว่าของแท้มันต้องมาตรฐานแบบนี้ครับโอ้โหเบิ่มเลยครับกระดาษ A3 เลยครับ ใหญ่เบิ่มเลยครับสำหรับคู่มือนะครับวิธีการใช้งานและ ดีเทลต่างๆนะครับอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับคงอ่านไม่ได้ครับ นี่ครับพับออกมาครับ เป็นคู่มือนะครับ แกะออกมาแล้วครับนี่ครับผมข้างในไม่มีอะไรนะครับ ก็มีซองเบลตินะครับเป็นซองพลาสติกหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับโอเค นี่ครับหน้าตาของเบลติถ้วย MOKAPOT ต้มกาแฟสดจากประเทศอิตาลีรุ่น Express 3 Cup นะครับ มีความสูงไม่ถึงฝ่ามือนะครับ มือกำแล้วไม่ถึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมที่มาของเขาบอกว่ายี่ห้อลุงนะครับก็น่าจะเป็นลุงคนนี้ยืนชูไม้ชูมืออยู่นะครับก็เป็นรุ่นนี้นะครับเปิดฝาขึ้นมา นี่ครับ สีแวววับสดใสเลยนะครับ เปิดฝาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นฝืดๆแล้วนะครับนี่ครับผมไม่เหมือนหม้อจีนนะครับถ้าหม้อจีนจะเปิดได้เยอะกว่านี้นะครับก็ปิดฝาลงนะครับหูจับตรงนี้ก็เป็นพลาสติกเนื้อดีนะครับเป็นพลาสติกเนื้อดี นี่ครับผมตูดครับดูพร้อมกันเลยครับพี่น้องครับ ดูก้นมันนะครับก็จะเป็นลายปั๊ม เบลตินะครับผม ส่วนตัวนี้วาล์วครับ วาล์วควบคุมแรงดันของน้ำนะครับนี่ครับ เปิดดูครับ นี่ครับมาดูตัวบาสเกตกันนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้จะใหญ่อวบอ้วนแล้วก็สั้นกว่าของหม้อจีนนะครับผมนี่ครับลักษณะของบาสเกตนะครับที่ใส่กาแฟนะครับ จากที่ผมเคยมีหม้อจีนนะครับมันจะยาวเรียวกว่านี้นะครับตัวนี้จะสั้นนะครับ มาดูภายในกันครับ มาดูส่วนลูกยางนะครับ O-ring นะครับ ผมแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ O-ring ครับ ยางกันตัวนี้นะครับซึ่งมีตัวรองอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแผ่น มีรูเยอะๆนะครับรูเล็กๆนะครับส่วนภายในมันก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ปิดลูกยางใส่ ครับ นี่ครับหลังจากนี้แล้วผมก็จะไปล้างน้ำสัก1รอบ2รอบนะครับแล้วก็จะมาต้มกาแฟ อเมริกาโน่เย็นให้ทุกท่านได้ชมและลองดูครับว่าหน้าตา กาแฟน้ำกาแฟที่สกัดออกมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบไหนเนื้อกาแฟจะได้มาแบบอย่างไรนะครับผม พร้อมแล้วลุยเลยครับ ครับในลำดับนี้นะครับเราก็จะใช้กาแฟ ประมาณ18กรัมนะครับ 18-20 กรัมนะครับสำหรับถ้วย กาแฟ16ปอนด์นะครับจะใส่กาแฟเข้าไปนะครับซึ่งผมตวงแล้วอยู่ประมาณ1ถ้วยตวงนี้นะครับ วันนี้เราใช้ TIMEMOREc2 นะครับในการบดกาแฟ ซึ่งกาแฟที่ผมใช้วันนี้เป็นกาแฟคั่วเข้มนะครับจากปางขอนเชียงรายนะครับผม เทกาแฟลงไปใน TIMEMOREc2 เลยครับ แล้วก็มาบดกันครับผมใช้ TIMEMOREc2 ปรับระดับความบดอยู่ที่10คลิกนะครับผม ก็หมุนกันเลยครับ เรียบร้อยครับถ้าเราบดกาแฟได้แล้วครับจับมือหมุนนะครับ ก้านบดก็จะหมุนได้แบบนี้เลยครับเนื่องจากกาแฟหมดแล้วนะครับกาแฟก็จะไหลไปอยู่ด้านล่างนะครับ ผมหลังจากนั้นเราก็บรรจุกาแฟใส่ในบาสเกตก่อนจะใส่บาสเกตอย่าลืมนะครับเติมน้ำเปล่าก่อนนะครับ ดึงบาสเกตออกนะครับผม ตัวนี้เขาเรียกวาล์วแรงดันนะครับเติมน้ำอย่าให้ถึงวาล์วนี้นะครับอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับเติมน้ำให้อยู่ใต้วาล์วตัวนี้นะครับถ้าน้ำไปปิดวาล์วตัวนี้แล้วแรงดันไม่ออกนะครับน้ำจะไม่ดีดขึ้นมาข้างบนโดยไม่ได้น้ำกาแฟนะครับผม ให้น้ำต่ำกว่าวาล์วนะครับก็จะได้อยู่ประมาณ3 คัพนะครับ นี่ครับผมจะยกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับผมวาล์วอยู่ตรงนี้น้ำต่ำกว่าวาล์วนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ผงกาแฟไปเลยครับที่เราบดจากTIMEMOREc2 เมื่อกี้นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับเคาะๆลงไปได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องกดกาแฟลงไปแน่นนะครับเราใช้ tamper ตัวนี้นะครับ หรือว่าตูดของถ้วย moka pot อย่างนี้ก็ได้นะครับใส่ไว้อย่างนี้ ทับไปอย่างนี้ครับทับพอให้หน้ามันเรียบนะครับให้กาแฟเสมอปากหม้ออย่างนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ใช้ตัว tamp ให้หน้ากาแฟเรียบ กดลงสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับผมกาแฟประมาณ 18-20 กรัมนะครับก็จะได้ถ้วย moka pot ขนาด3 cup เต็มพอดีนะครับ เราก็ทำความสะอาดตรงนี้ครับเกลี่ยกาแฟออกครับเกลี่ยกาแฟออกจากตรงนี้นะครับเพื่อเราจะได้ปิดฝาปิดตัวหม้อให้สนิทกันนะครับ ก็จะหกบ้างเลอะบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับกาแฟเป็นผงนะครับ ลำดับต่อมาเราก็ใส่แผ่นฟิลเตอร์นะครับซึ่งเป็นตัวกรองกาแฟไม่ให้กาแฟขึ้นไปบนกานะครับเศษกาแฟที่เป็นเศษเล็กๆนะครับไม่ให้เล็ดลอดไปนะครับและเราจะได้เนื้อกาแฟที่ ละมุนอร่อยนะครับสำหรับฟิลเตอร์ตัวนี้ก็ให้จุ่มน้ำก่อนครับจุ่มน้ำให้เปียกครับแล้วก็ปิดไว้ใต้ หม้อนะครับ moka pot ตัวนี้เห็นไหมครับปิดลงไปครับ แค่นี้เองครับตัวนี้เขาเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับ กรองกากกาแฟนะครับแล้วก็ทำให้น้ำกาแฟออกมาได้สวยงามนะครับแล้วก็ปิดฝาเลยครับ หมุนให้ตึงมือนะครับ อย่างนี้ครับผมตึงมือเสร็จเรียบร้อยก็เรามาตั้งหม้อกันได้เลยครับ วันนี้ผมใช้เตาแก๊สปิกนิกนะครับ ลำดับแรกนะครับเปิดไฟให้แรงเลยนะครับ ถ้าน้ำกาแฟไหลออกมาจากตรงนี้แล้วเริ่มไหลแล้วนะครับเราค่อยเบาไฟนะครับ หลังจากนั้นก็รอกาแฟครับ น้ำกาแฟเริ่มไหลครับเราก็เริ่มเบาแก๊สเลยครับ นี่ครับผมน้ำกาแฟเริ่มไหลออกมาแล้วครับ ไหลออกมาอย่างสวยงามครับ ได้เนื้อครีมม่าอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เนื้อครีมม่าก็คือหมายถึงฟองกาแฟนะครับ ที่เราสัมผัสแรกจะได้ลิ้มลองว่าละมุนนะครับ จากนั้นก็เตรียมตัวปิดฝานะครับเผื่อพุ่งนะครับ แต่ถ้าเราควบคุมไฟดีก็ไม่เป็นไรครับหลังจากน้ำกาแฟเริ่มหมดแล้วเราค่อยปิดแก๊สก็ไม่น่าจะพุ่งนะครับแต่ก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะครับตามธรรมชาติของถ้วยกาแฟรุ่นนี้นะครับ นี่ครับกาแฟเริ่มหมดแล้วนะครับ ปิดฝาเลยครับ ได้ยินเสียงครับผม ปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วก็มาดูน้ำกาแฟกันครับ นี่ครับสำหรับน้ำกาแฟที่เราได้มาจากถ้วย moka pot ยี่ห้อ BIALETTI จากอิตาลีรุ่น Express 3 ครับนะครับเป็นเนื้อกาแฟที่ดูละมุนนะครับมี crema นะครับสวยงามทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวลองไปปรุงกาแฟอเมริกาโน่เย็นกันเลยครับผม ตามมาเลยครับ เราก็ได้น้ำกาแฟมาแล้วนะครับก็เทน้ำกาแฟใส่ถ้วยตวงเราเลยนะครับ สำหรับถ้วยใบนี้ก็จะมีสเกลบอกนะครับว่าขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ด้วยอยู่ข้างแก้วนะครับ การสกัดน้ำกาแฟจากถ้วย moka pot รุ่น Express 3 ครับได้น้ำกาแฟออกมาประมาณ4ออนซ์นะครับผมซึ่งมีสเกลบอกตรงนี้นะครับซึ่งพอดีกันกับเมนูอเมริกาโน่เย็นแก้ว16ออนซ์นะครับ เราใส่น้ำกาแฟประมาณ4ออนซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อมที่ผมใช้นะครับเป็นยี่ห้อมิตรผลนะครับเป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปอยู่ในซองและผมเทใส่ขวดจะได้สะดวกในการใช้งานนะครับผมจะใช้ น้ำเชื่อม1ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเพราะผมไม่ชอบหวานมากนะครับก็ใช้ประมาณ1ออนซ์ครับผม แล้วก็เทลงไปเลยครับ หลังจากนั้นให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับน้ำธรรมดานะครับเมนูเย็นก็ใช้น้ำไม่ต้องร้อนนะครับผมเติมเข้าไปให้ครบ6ออนซ์นะครับซึ่งถ้วยจะมีปริมาณบอกสเกลบอกอยู่ตรงข้างแก้วตรงนี้ว่า6ออนซ์นะครับเพราะว่าแก้วกาแฟ16ออนซ์จะใช้น้ำหรือของเหลวทั้งหมดนะครับประมาณ6ออนซ์นะครับจะได้แก้ว16ออนซ์พอดีนะครับผมเติมน้ำลงไปให้ครบประมาณ6ออนซ์นะครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับ นี่คือสูตรอเมริกาโน่เย็นนะครับก็มีกาแฟ4ออนซ์นะครับน้ำเชื่อม1ออนซ์ ที่เหลือก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะครับให้ครบ6ออนซ์แล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีอย่างนี้แล้วนะครับเราก็เทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้ซึ่งมีน้ำแข็งอยู่ประมาณ เศษ3/4นะครับเพื่อเราจะคนหรือว่ากระทุ้งนะครับให้มัน หายร้อนนะครับเพื่อให้มันเย็นอย่างนี้นะครับเราก็ใช้ช้อนกระทุ้งกระทุ้งอย่างนี้นะครับเพื่อให้น้ำกาแฟเข้ากับน้ำแข็งให้เร็วขึ้นให้เย็นขึ้นนะครับเหมือนลักษณะการเช็คนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็เติมน้ำแข็ง ให้เต็มแก้วนะครับผมใส่เข้าไปอีกให้เต็มแก้วพอดีนะครับ เสร็จแล้วครับอเมริกาโน่เย็นจากถ้วย moka pot ยี่ห้อ BIALETTI Express 3ครับ ทำกาแฟมา ได้แก้ว16ออนซ์พอดีพอดีเลยครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ซุกยู้สตูดิโอ by ครูโตโต้ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับกับถ้วย moka pot ยี่ห้ออะตอมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้มีความสุขมากมายร่ำรวยทุกท่านสวัสดีครับ